สวัสดีครับพบกับผมวิน altis Grade A ที่คุณมั่นใจวันนี้นะครับใครกำลังมองหารถไฮบริดเข้ามาแล้วครับเข้ามาหลายคันเลยนะครับเป็นรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ น้ำมันแพงแบบนี้นะครับต้องหารถสักคันที่ประหยัดน้ำมันนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นใครไปไม่ได้เลยครับขอแนะนำเลยนะฮะคันนี้ Toyota Altis นะครับ 1.8 นะฮะคันนี้ได้เป็นรุ่น Entry นะครับ Hybrid ไปเลยคันนี้ได้ปี 2020 นะฮะเลขไมล์ 70,000 เท่านั้นเองโอ้โหนี่คือรถหน่วยงานนะครับเช็คระยะศูนย์ 100% มั่นใจได้นะครับนี่เลยฮะราคาป้ายแดงออกห้างเกือบเกือบล้าน วันนี้ราคาค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียง 559,000 บาทเท่านั้นใครอยากฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวโทรเข้ามาได้เลยครับ 064-696-6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเลยฮะเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับต้องซื้อรถกับ วิน altis ครับคุณจะได้แต่รถเกรด A ไว้ใช้แน่นอนครับคันนี้สวยคุ้มค่านะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละประมาณ 9,500 เท่านั้นเองนะครับรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยไม่ต้องค้ำครับเบอร์โทรด้านล่างโทรมาเลยนะครับหรือทักไลน์เข้ามาได้เลย นะครับเส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนไปดูกันเลยครับคันนี้นะครับได้เป็นโฉม Hybrid Entry นะครับในโฉมนี้ตระกูล Hybrid นะมี 3 รุ่นย่อยคันนี้เป็นรุ่น Entry 1.8 นะครับตัวแรกตัวเริ่มต้นเลยออปชั่นใช้ได้นะครับราคาดีด้วยนะฮะหน้าตาแบบนี้นะครับหน้าตาได้เป็นดีไซน์ใหม่นะครับโฉม All New ไฟหน้าเป็น Projector Lens นะครับพร้อมไฟ Daylight Daytime มีมาให้เรียบร้อยนะครับด้านหน้านี่ฮะ ข้อสังเกตนะครับรุ่น Hybrid เราจะมีเป็นโลโก้ Toyota นะครับได้เป็นสีฟ้าแบบนี้นะฮะตัดกับ Piano Black สวยมากข้างล่างเป็น Black Grille แบบนี้เลยนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมฝากระโปรงตัวรถสวยตรงคมแบบนี้เลยครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะซ้ายขวาเห็นไหมครับนี่เลยนะครับรถสวยรถเดิมสภาพแบบนี้ครับ นะฮะชี้ชัดให้ดูแบบนี้ครับนะฮะของเรารับประกันโครงสร้างด้วยครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ครับไม่มีชำรุดสูญหายเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับจะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับวิน altis ประจำอยู่ที่เพชรยนต์ครับเปิดทำการมาแล้ว 24 ปีบนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพนะครับรถไม่สวยเราไม่ขายเราคัดสรรอย่างมืออาชีพเลยต้องรถเกรด A เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อไปไม่ต้องลุ้นซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับซื้อไปได้ใช้ประโยชน์แน่นอนคันนี้คุ้มค่าราคาดีด้วยฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับโทรด่วนๆตอนนี้เลยไปกันต่อเลยครับรุ่นนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กอลลอยสีเงินนี่ฮะเดิมโรงงานเลยนะครับขอบ 16 นะฮะยาง 205 55/16 เลย นะครับยางปีใหม่ดอกยังลึกๆใช้งานอีกยาวปีกนกโช้คอัพนะครับด้านในอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้ไม่มีชนหนักไม่มีลุยน้ำท่วมมาแน่นอนกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานติดฟิล์มรอบคันมาให้ 60 เรียบร้อยแล้วกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยว LED มีให้ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โลโก้ไฮบริดชัดเจนนี่เลยฮะสัญลักษณ์ของความประหยัดความคุ้มค่า ใครหาไฮบริดนะครับ คันนี้โทรด่วนเลยยังว่างนะ 559,000 ปกติไฮบริดเนี่ยซื้อราคานะครับ ตัวท็อปก็ล้านกว่าแน่นอนนะฮะวันนี้ราคาซื้อได้ในราคาครึ่งเดียวนะครับ คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วฮะโทรด่วนตอนนี้ได้เลย ถัดมานะครับ คันนี้กุญแจได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry มือเปิดเป็นโครเมียมนะ เปิดออกมาตรงนี้ด้านข้างนะครับ ปี 2020 ข้อสังเกต ภายในจะเป็นสีดำหมดแล้วนะครับ วัสดุด้านข้างเป็น Soft Touch นะครับ แล้วก็เป็นหนังบุนุ่มผสมผสานกันนะฮะอะคริลิกสีเงินสวยมาก Piano Black ชัดเจนนะฮะ เส้นสายรายละเอียดดีมาก ๆ เลยนะครับ จะแตกต่างจากตัว 1.6 ทั่วไปนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นคิ้วเสริมขึ้นมาสวยมากนะฮะ ข้อแตกต่าง ถัดมานะครับ ซอกหน้าซอกในสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขไม่ขยับนะฮะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ คอนโซลหน้าสะอาดสะอาดใสกริบแบบนี้เลย ดีไซน์ใหม่ฮะ ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย เบาะได้เป็นทรง bucket seat นะครับ นี่เลย โอบอุ้มสรีระนะครับ ตัวใหญ่ๆ นั่งสบาย เบาะตึงๆ แน่น ๆ ไม่ยุบไม่ขาดนะครับ ออปชั่นดี ออปชั่นโดนแบบนี้นะ ฟรีดาวน์ได้ครับ ผ่อน 9,500 ใครสนใจนะครับ เบอร์โทรทักมาได้เลย ถัดมาโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมหูกรอนสวยเดิม เนี่ยฮะนะครับน็อตไม่ขันไม่ไขเลยนะครับ แผ่นเพลทชัดเจนผลิตเดือนสิงหาปี 20 นี่ฮะชี้ชัดชัดเจนแบบนี้ บริเวณเสาบีเนี่ยฮะน็อตไม่ขันไม่ไขเลยนะสวยเดิมแบบนี้ serial number ต่างๆนะครับยังอยู่เลย สีไม่มีพ่นสาดทับมาแน่นอนครับ มั่นใจได้นะครับ เหมาะกับใครครับ คันนี้วัยรุ่นวัยทำงานได้เลยนะครับ จะหารถสักคันหนึ่งในงบ 500,000นะ ผมจะบอกว่าในงบ 500,000หลายท่านไปดูรถป้ายแดงเราได้แค่อีโคคาร์นะ แต่วันนี้ 500,000 บาทเราได้รถไฮบริดสเปคเทพๆ สวยๆ คุ้มๆ ราคาดีๆ แบบนี้นะ ห้ามพลาดเลยครับนะครับ เบอร์โทรด้านล่างโทรด่วนเลย ถัดมาด้านหลังเนี่ยฮะนะครับประตูสวยเดิมนะครับสปอร์ตเมดอาร์คเรียงตัวสวยๆ แบบนี้นะครับ สวยเดิมหูกรอนสวยเดิมแน่นอนนะครับเบาะหลังสวยตึง Altis ขึ้นชื่อเรื่องความกว้างความสะดวกสบายนะครับ นั่งกว้างขวางสะดวกสบายแบบนี้ โอ้โห สวยมากครับคันนี้ โดยมากรถหน่วยงานนะครับ ก็จะให้ระดับหัวหน้างานนะครับ ได้ใช้กันท่านเดียวนะฮะโดยมากก็จะไม่โทรมรุ่นใหม่เราได้เป็นแอร์หลังด้วยนะครับ headroom สะอาดสะอาดด้านหลังก็ได้เป็นนะครับกระจกไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะฮะติดกล้องหลังมาให้ด้วยนะฮะมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังติดให้เลย โอ้โหนะครับ คุ้มค่ามากๆคันนี้ เนี่ยผมให้ดูข้างในนะครับ สวยมาก เดี๋ยวเราต้องทำสปานะครับคันนี้ต้องทำสปาเพิ่งจะเข้ามาใหม่ฮะนะครับ เราจะต้องทำสปาขัดสีต่างๆนะครับ ให้เอี่ยมเลย ระบบความปลอดภัยนะครับคันนี้ได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ ข้อสังเกตคือนุ่มขึ้นขับดีขึ้นนะครับ ช่วงล่างหลังนะครับ ได้เป็น double wishbone multi-link นี่ฮะนุ่มนวลขึ้นนะครับ ขับกระชับฉับไวพวงมาลัยคมกริบเลยนะครับ เรียกว่า นะฮะความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ ด้านหลังนี่ฮะสวยมาก ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ ได้เป็นแบบ Light Guiding นะฮะโลโก้ไฮบริดชัดเจนนะครับ ฝาท้ายเปิดได้ 3 แบบนะครับ เปิดจากรีโมท เปิดจากกลอนไฟฟ้าด้านหลัง แล้วก็เปิดจากด้านข้างคนขับ นะครับ เปิดออกมาตรงนี้นี่ฮะ ผมพาดูนะครับ สภาพสวยเดิมนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแบบนี้ นี่นะครับ เปิดให้ดูแบบนี้เลย น็อตไม่ขยับเลยฮะ นี่ฮะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ สวยเดิม สปอตเมดอาร์คนะครับ บริเวณสะโพกท้าย นี่ฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เรียงตัวแบบนี้ ชัดเจน นะครับ สวยมาก คันในนะครับ ตรงนี้ปั๊ม 29B นะครับ ซีรีส์นี้ 29B คันในสวยตรงคมแบบนี้ฮะ นี่เลยฮะ ไม่ดุงไม่โดนไม่บิดไม่เบี้ยวอยู่ในสภาพสมบูรณ์ วัสดุบุข้างนะครับ อยู่ในสภาพใช้ได้ นะครับ ใช้งานน้อย ตรงบริเวณนี้ฮะสปอตเมดอาร์คสะโพกท้าย นะครับ เรียงตัวตลอดแนวชัดเจน กระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจน เปิดออกมาด้านล่างนี่ฮะยางอะไหล่ ตรงนี้ยางอะไหล่ได้เป็นนะครับ full size นะครับ เป็นยางล้อแม็กนะฮะ ได้เป็นล้อแม็กเลย ไม่ใช่ล้อกระทะนะครับ โอ้โห ให้มาดีมาก นี่ฮะสปอร์ตเมดอาร์คเรียงตัวสวย ด้านหลังไม่บิดไม่เบี้ยวเลยฮะ สวยเดิม นะฮะซีลซิลิโคน เดิมแท้โรงงานครับแบบนี้ สีไข่ไก่ นะฮะสวยมาก โอ้โหครับคันนี้ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ใครอยากฟรีดาวน์จัดไปเลย นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละ 9,500นะครับ รายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลย ไม่ต้องค้ำเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับ สำหรับภายในนะครับบุคลิกเป็นสีดำทั้งหมดเลยพวงมาลัยได้เป็นแบบ Multi Function Style Sport หุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับ Airbag 7 ใบ ความปลอดภัยจัดเต็มพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ขึ้นลงใกล้ไกล หน้าจอนะครับรุ่นไฮบริดแตกต่างกันนะครับ คือจะมีเป็นเนี่ยฮะนะครับตัวหน้าปัดเรือนไมล์โชว์แสดงสถานะนะครับโหมด Eco Power แล้วก็เป็น Charger นะครับในส่วนของ Hybrid นะฮะหน้าจอด้านขวาก็จะมีเป็นจอ TFT นะครับแสดงผลข้อมูลต่างๆ ให้เรียบร้อยเลยคันนี้นะฮะสวยครบจบคุ้มแน่นอนนะครับ คันนี้เลขไมล์นี่แหละฮะ70,000เท่านั้นเอง รถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ไมล์70,000ครับ นี่เลยฮะที่สุดของความคุ้มค่าเลยฮะถัดมานะครับด้านข้างนี่ฮะ นะครับบุคลิกสีดำทั้งหมดเลย ได้เป็นหนังบูดนุ่มนะกระจกไฟฟ้า 4 บาน ปรับออโต้ที่คนขับ 1 บานนะครับเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับรุ่นไฮบริดตรงนี้จะได้เป็นแถบนะครับสีเงินสวยมากนะครับมือเปิดสีเงิน นะฮะสวยมากดีไซน์นะครับคอนโซลสะอาดสะอาดใสๆนะครับดีไซน์ใหม่แบบนี้ นะครับเป็นวัสดุ soft touch นี่ฮะสวยมากเลยนะครับเอกสารคู่มือต่างๆอยู่ครบๆนะครับนี่คือรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์แน่นอน บริเวณวิทยุนะครับ คันนี้ได้เป็น CD มาตรฐานเดิมโรงงานรุ่น Entry นะฮะเราจะได้เป็นวิทยุมาตรฐาน แต่แอร์ได้เป็นออโต้แน่นอนนะครับคอนโซลนะฮะจะสังเกตปี 20 จะเป็นสีดำทั้งหมดเลย นะฮะด้านล่างก็เป็นช่องวางมือถือต่างๆนะครับนี่ฮะเกียร์ได้เป็น Super CVT นะครับ Super CVT 7 Speed แบบนี้นะครับพร้อม EV Mode นะครับโหมดไฟฟ้าล้วนนะครับ Traction Control มีให้นะครับโหมดการขับขี่โหมดประหยัดโหมดเร่งแซงต่างๆ มีให้ด้วย นะครับตรงนี้เบรกมือไฟฟ้านะครับได้เป็น auto brake hold ด้วย ด้านล่างก็จะได้เป็นนี่ฮะที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆ ข้อสังเกตของรุ่นไฮบริดนะครับตรงนี้สวยมากบริเวณคอนโซลกลางเราจะได้เป็น piano black นี่ฮะสีดำ โอ้โห สวยมากครับ เส้นสายรายละเอียดแตกต่าง สวยสมบูรณ์แตกต่างนะครับ ลงตัวมาก พนักแขนได้เป็นแบบหนังนะครับ บุนุ่มเปิดออกมาก็มี power outlet แล้วก็ USB charger ให้อีกหนึ่งจุด ด้านบนนะครับ คันนี้ติดกล้องมาให้เรียบร้อยแล้ว ติดกล้องนะครับ เดิมโรงงานมาให้เลย ไฟส่องสว่างนะครับ headroom สะอาดสะอาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้ฮะ เบาะเป็นทรง bucket seat สีดำ นะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาด อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยครับ ด้านหลังนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ใครหารถไฮบริดนะครับ ราคาเกือบเกือบล้าน วันนี้ซื้อได้ในราคา 500,000 กว่า คันนี้ห้ามพลาดจัดไปเลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ บริเวณเครื่องยนต์นี่เลยครับ หน้าตาของขุมกำลังไฮบริดโลโก้ชัดเจนนะครับ สีฟ้าสว่างๆแบบนี้ นะฮะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์นะฮะเบนซิน 1.8 ลิตรนะครับทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้ารวมแล้ว 122 ม้าครับ ใช้ได้ นะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย ความทนทานไม่ต้องพูดถึงเลยครับ หายห่วงเลย นี่เลยฮะ เครื่องสวยใสกริบผมพาดูแบบนี้ครับ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะฮะมาตรฐาน marking ต่างๆ เดิมโรงงาน ทุกจุดแบบนี้เลย นะครับ ใครหารถสวยรถเดิมคุณภาพเกรด A นะครับ ต้องเพชรยนต์เท่านั้นครับ รถไม่สวยเราไม่ขายเลย นี่ฮะเราคัดแต่รถเกรด A เท่านั้น เดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างกันเลยนะครับ นี่ฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ บริเวณนะครับน็อตฝากระโปรง ไม่ขันไม่ไขอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เห็นไหมฮะ ชัดเจน ซอกหน้าซอกในแก้มใน spot เบสอาร์คด้านในลึกๆ มองเข้าไป นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นี่ฮะบริเวณสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับรูกลมๆใต้ฝากระโปรงชัดเจนสติ๊กเกอร์ warning นะครับสวยเดิมโรงงานแบบนี้สติ๊กเกอร์มอกชัดเจนนะครับด้านในเป็นสีเทา นะครับเป็นสีพื้นเดิมโรงงานแน่นอนครับนี่ฮะสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีแงะแกะเกาเลย ฝาเดิมแท้แน่นอนชัดเจนตรงนี้ฮะ ปั๊มโตโยต้านะครับรุ่น All New ปั๊มโตโยต้าจะอยู่ฝั่งขวาบนสังเกตง่ายน็อตฝากระโปรงสวยเดิมไม่ขันไม่ไขเลยครับนี่เลยฮะซอกหน้าซอกในสวยๆแบบนี้ฮะกริบๆแบบนี้เลย นะครับคัดแล้วคัดอีกครับคัดอย่างมืออาชีพนะครับหัวโช้คเบ้าโช้คต่างๆนะครับ sport bed arch เรียงตัวสวยๆแขนหน้า 1L ชัดเจนนี่ฮะปั๊มแบบนี้ นะครับตัวเชื่อมระหว่าง body นะครับชัดเจนสปอนเพชรอาร์ค นี่ฮะไฟหน้าแท้ไทยโคยโต เดิมโรงงานเลยแบบนี้นะครับน็อตไม่ขันไม่ไขเลยโอ้โห นะครับสวยเดิมแบตเตอรี่ต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้วันรับรถนะฮะน้ำยาต่างๆของเหลวต่างๆผมดูแลให้ นะฮะมั่นใจได้ครับ นี่ฮะจะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถสภาพแบบนี้นะครับโอ้โหสวยจริงๆคันนี้ นะครับน็อตไม่ขันไม่ไขไม่ขยับเลย ไฟหน้าแท้ไทยโคยโตเดิมโรงงานครับคันนี้ที่สุดของความคุ้มค่ายังว่างนะครับโทรด่วนเลย สำหรับใครที่กำลังมองหารถไฮบริดคุ้มๆนะครับที่เรียกได้ว่าอึดถึกทนที่สุดแล้วในยุคนี้แนะนำเลยครับคันนี้ Toyota Corolla ALTIS นะครับ 1.8 Entry นะครับ Hybrid ไปเลยนะครับคันนี้ได้ปี 2020 เลขไมล์ 70,000 เท่านั้นเองครับวิ่งน้อยมากๆเป็นรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ 100% ครับคันนี้นะครับป้ายแดงออกห้างเกือบล้าน วันนี้ราคาค่าตัวคุ้มๆไปเลยครับเพียง 559,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยครับผ่อนเดือนละ 9,500 รายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำครับเบอร์โทรด้านล่างครับ 064-696-6335 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเลยครับเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้แบบนี้ต้องซื้อรถกับวิน altis นะครับคุณจะได้แต่รถ altis เกรด A สวยๆไว้ใช้แน่นอนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ altis สวยๆคันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับวันนี้วิน altis ขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ